เพราะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำมีของสวยงามมาฝากท่านอีกแล้วนะคะตอนเช้าค่ะ วันนี้คุณแม่จะได้หยิบยกราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะพี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวต่างชาติด้วยค่ะที่คนไทยไปทำงานที่ต่างชาตินะคะ แล้วก็ไปมีครอบครัวที่ต่างประเทศนะคะคุณยายขอขอบ ขอสวัสดีทุกท่านนะคะคุณยายลืม คุณยายหยิบยกผ้าขึ้นเลยค่ะเบอร์หนึ่งค่ะ เบอร์หนึ่งเป็นสีม่วงค่ะเป็นลายไก่นะคะ สีม่วงลายไก่ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะหน้านางนะคะ ปกติจะไม่ได้ราคานี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทหน้านางมาจากหลุดจำนำค่ะ สวยมากค่ะเป็นลายไก่สีม่วง ภาพสวยปะ
ไว
อ่า ค่ะงานสามตะกร้อค่ะราคาสวยมากค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้า เป็นสีม่วงนะคะลายไก่หน้านางค่ะราคาเบามากค่ะ สนใจทักเข้ามาหาคุณยายได้นะคะใกล้จะเข้า ใกล้จะถึงงานบุญข้าวสากแล้วค่ะบุญร่วมญาติแล้วค่ะหามองหาผ้าไหมสวยๆไป ใส่ไปเยี่ยมญาติค่ะคุณแม่บ้าน ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้าเป็นลายไก่นะคะลายไก่ ลายไก่แก้ไก่สวยมากเลยค่ะ ค่ะคุณยายขอผ่านนะคะเบอร์หนึ่งค่ะ ตามมาด้วยเบอร์สองค่ะเบอร์สองกับหัวกับท้ายอยู่ไหม ค่ะวันนี้อากาศตอนเช้าทำคลิปตอนเช้าค่ะอากาศดีมากค่ะบรรยากาศเสียงนกเสียงไก่ร้องจิ๊บจ๊บจิ๊บจ๊บอยู่บ้านยาย บ้านยายนกเยอะค่ะไม่ได้มาเลี้ยงแต่เขามาเองค่ะ คุณยายไม่เคยทำเขาเขาก็เลยมากันเยอะ สีเขียวนะคะเป็นลายดอกมะเขือค่ะ ก็สวยโดดเด่นอีกไปอีกแบบนะคะสีเขียวลายดอกมะเขือค่ะสวยงามมากค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะผ้าสามตะกอค่ะ ความยาวคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้นะคะความยาวสองเมตรนะคะ ค่ะสวยค่ะเป็นเขียวก้านมะลิค่ะเป็นลายดอกมะเขือนะคะ เนื้องานสวยมากค่ะ ช่วงโควิดราคาเบามากค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะผ้าสวยนะคะคุณยายแก่ๆแต่ขายผ้าสวยๆนะคะ สนใจทักถามมาได้ค่ะ ตามมาด้วยเบอร์สามค่ะ เบอร์สามช่องทางน้ำไหลนะคะ ก็ออกโทนสีสดใสโดดเด่นแพรวๆค่ะ ออกโทนสีชมพูนะคะ ม่วงชมพูม่วงอมชมพูค่ะ สวยนะคะ ช่องทางน้ำไหลเบอร์สามค่ะ ราคาเบามากค่ะ อยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ งานสามตะกอค่ะ อากาศวันนี้อากาศสดใสค่ะ ไม่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ อากาศสดใสมากค่ะ รับประทานอาหารเสร็จคุณยายมาจากวัดคุณยายมาทำถ่ายทำคลิปค่ะ เมื่อคืนไม่ได้ทำ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ สีม่วงอมชมพูค่ะ โดดเด่นสดใสมากค่ะ เป็นลายช่องทางน้ำไหลนะคะ คุณแม่บ้านมักผืนไหนชอบผืนไหนกลิ้งเข้ามาหาคุณยายได้ค่ะ คุณยายจะเก็บพับ ใส่ถุงเตรียมลูกค้ารอคุณแม่บ้านเลยนะคะ ค่ะ นิ่มละมุนละไมสวยทุกผืนนะคะ ราคาเบามากค่ะ เบอร์สามสดสวยโดดเด่นนะคะ ฝากค่ะ ไปฝากคุณ แม่บ้านฝากญาติผู้ใหญ่ของเราก็ได้นะคะ ช่วงบุญข้าวสากนี้ค่ะ บุญเยี่ยมญาติค่ะ บุญร่วมญาติเยี่ยมญาติก็ มีของขวัญผ้าไหมสวยๆไปฝากญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะ ก็จะได้เป็นบุญเป็นกุศลมากนะคะ กลับใช่ไหมกลับหัวกลับท้ายอีกแล้ว เออ ประจำแหละคุณยายนี่ค่ะ ตามมาด้วยเบอร์สี่ค่ะ เบอร์สี่เขียวค่ะ เขียวก็สวยนะคะ ลายนาคน้อยค่ะ ค่ะ สดใสโดดเด่นแพร่วๆค่ะ คุณแม่บ้านค่ะ รับไปฝากญาติผู้ใหญ่ของเราด้วยค่ะ ช่วงบุญข้าวสากค่ะ บุญ เยี่ยมญาติค่ะ บุญร่วมญาติค่ะ ช่วงนี้ไม่กี่วันอีกสามสี่วันนี้ก็ถึงนะคะ สองสามวันนี้ค่ะ ถึงคุณยายพูดผิดค่ะ ค่ะเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่ของเราจะได้กุศลมากนะคะ ฝากผ้าไหมสวยๆนะคะ ค่ะ เป็นของฝากค่ะ สวยมากค่ะ ลายนาคน้อยค่ะ เป็นลายสีเขียวนะคะ ลายนาคน้อยค่ะ สดใสโดดเด่นแพรวๆค่ะ มีแต่คำว่าสวยตามมานะคะ ผ้าถุงคุณแม่บวรลักษณ์มีแต่สวยๆนะคะ คนแก่ขายผ้าถุงสวยค่ะ ผ้าไหมมัดหมี่สวยนะคะ ทักถามมาหาคุณยายได้ค่ะ ตามมาด้วยเบอร์ห้าค่ะเบอร์ห้าก็ลายสวยนะคะเหมือนลายใบสีครอบ ดอกชบาค่ะสวยนะคะช่างเขาออกแบบได้แต่ละผืนสวยมากนะคะ ขอชมฝีมือช่างค่ะเป็นลายเป็นสีแดงคลั่งนะคะแดงสดใสค่ะ ถูกกับแพงก็แดงไว้ก่อนนะคะสดใสแพรวๆค่ะ ช่วงออกพรรษานี่ก็บุญกฐินงานบุญเยอะมากนะคะคุณแม่บ้านจับตามองหาผ้าไหมสวยๆใส่ออกบุญออกงานนะคะ ค่ะราคาเบามากค่ะช่วงนี้ค่ะถ้าออกพรรษาไปนี้ราคาผ้าไหมจะขยับตัวนะคะ ค่ะ หาโอกาสค่ะหาโอกาสมองหาผ้าไหมสวยๆช่วงนี้นะคะ แต่ช่วงโควิดราคาผ้าไหมก็เบานะคะเพราะว่าช่วงเงินฝืดเงินเคืองคนไทยเราช่วยกันนะคะ คนไทยใจดีช่วยกันทุกฝ่ายค่ะผ้าไหมก็ลดราคานะคะ ผ้าไหมก็ราคาต่ำค่ะสีแดงสดใสแพรวๆค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ คุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำค่ะเจ้าเก่าค่ะ สนใจก็บอกคุณยายมาได้นะคะชอบผืนไหนมักผืนไหนทักถามมาหาคุณยายได้ค่ะ ตามมาด้วยเบอร์หกค่ะเบอร์หกก็ สีม่วงลายไก่อีกนะคะลายไก่แจ้ค่ะสวยโดดเด่นแพรวๆนะคะ เป็นผ้าหน้านางด้วยค่ะผืนนี้ค่ะผ้าหน้านางนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้า งานสวยโดดเด่นแพรวๆค่ะนิ่มละมุนละไมนะคะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ราคาพิเศษโปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้า ทักถามมาหาได้ค่ะคุณยายขอผ่านนะคะเบอร์ห้าเบอร์หกผ่านค่ะ ตามมาด้วยเบอร์เจ็ดค่ะเบอร์เจ็ดก็สวยนะคะออกโทนสีแดงสดใสแพรวๆนะคะ เป็นลายทางด่วนค่ะสีแดงสดใสแพรวๆสวยมากค่ะ งานสามตะกอค่ะ ราคาเบามากค่ะช่วงโควิดราคาเบานะคะ คุณแม่บ้านจับตามองนะคะ ใส่ออกบุญออกงานบุญกฐินบุญข้าวสากบุญ ออกพรรษาค่ะ จับตามองหาผ้าไหมสวยๆมัดหมี่สวยไปวัดไปทำบุญนะคะ ผ้าไหมสวยค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทงานสามตะกอค่ะคุณแม่บ้าน คุณรัสตรีไทยใส่ผ้าไหมมีแต่คำว่าสวยตามมานะคะสดใสโดดเด่นแพรวๆค่ะ งานบุญก็สวยงานกินเลี้ยงก็โดดเด่นสง่าราศีนะคะผ้าไหมสวยๆจ้า ค่ะคุณแม่คุณแม่บวรลักษณ์ขอฝากไป ช่องของคุณแม่ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ กดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยค่ะขอขอบพระคุณท่านมากนะคะ ยายขอผ่านเบอร์เจ็ดค่ะ ตามมาด้วยเบอร์แปดค่ะเบอร์แปดเป็นลายสาเกตนะคะ ค่ะสาเกตนี้เป็นเป็นผ้าสี่ตะกอนะคะลายสาเกตนะคะ ออกสีแดงนะคะสดสวยค่ะ ผ้าสี่ตะกอเป็นไหมบ้านนะคะเนื้อผ้าแน่นมากค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่ะนี้ผืนที่แปดเป็นได้ลายสาเกตนะคะคุณแม่บ้านค่ะ ถ้าชอบลายสาเกตก็ทักทายถามมาหาคุณยายได้นะคะ ลิงก์เข้ามาหาคุณยายได้ค่ะ ราคาเบามากค่ะสาเกตนะคะราคานี้จะไม่ได้นะคะได้แต่ช่วงโควิดนะคะ ค่ะหลังจากนั้นก็ราคาอาจจะขยับถึง สองพัน นะคะราคาผ้าไหมสาเกตค่ะ เพราะว่าเป็นงานสีตะกอและไหมบ้านด้วยค่ะเป็นสีแดงนะคะผืนนี้ค่ะ เป็นสีแดงข้างค่ะสวยนะคะ ทักถามมาหาคุณยายได้ค่ะ คุณยายรักผ้าไหมหลุดจำนำเจ้าเก่าค่ะขอพากดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะคะขอบคุณท่านมากค่ะ เบอร์เก้าค่ะตามมาด้วยเบอร์เก้าก็ลายสาเกตอีกนะคะ เบอร์เก้าก็เป็นสีออกโทนสีชมพูนะคะลายสาเกตค่ะเป็นผ้าสีตะกอค่ะ เป็นยกดอกมองเห็นเส้นเส้นเป็นเส้นเส้นเส้นนั้นเป็นยกดอกนะผ้ายกดอกนะคะ ตีเกลียวด้วยยกดอกค่ะ ค่ะผ้า ลายสาเกตค่ะสีชมพูนะคะสดสวยแพรวๆค่ะสีอ่อนหวานนุ่มละมุนนะคะ ค่ะสนใจก็ทักมาหาคุณยายได้ค่ะเบอร์เก้าค่ะเป็นลายสาเกตนะคะคุณยายขอผ่านค่ะ ตามมาด้วยเบอร์สิบค่ะเบอร์สิบก็เป็นลายสาเกตนะคะช่วงนี้ได้สาเกตมาค่ะ ขออภัยนะคะ เบอร์ เจ็ดสิบ ขออภัยค่ะจับภาพไปทางต้นไม้ก่อนก็ได้ ตามมาด้วยเบอร์สิบค่ะเบอร์สิบก็ลายสาเกตนะคะ เป็นสีม่วงค่ะออกโทนสีม่วงค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ เป็นผ้าสี่ตะกอค่ะลายสาเกตนะคะผ้าสี่ตะกอนะคะมันจะหนาแน่นนะคะสวยมากค่ะ เป็นไหมบ้านนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาหาคุณยายได้ค่ะเดี๋ยวคุณยายจะตอบคำถามลูกค้าทุกคำถามนะคะ ลิงก์เข้ามาหาคุณยายได้ค่ะ ฝากดูทางช่อง YouTube ของคุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ กดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยค่ะขอขอบพระคุณท่านมากนะคะ เป็นลายสาเกตนะคะผืนนี้ค่ะลายสาเกตค่ะ ทักเข้ามาหาคุณยายได้นะคะคุณยายขอผ่านค่ะเบอร์สิบค่ะ ตัวนี้ได้โฮนค่ะผืนนี้เป็นโฮนนะคะโฮนสีน้ำเงินนะคะเบอร์สิบเอ็ดนะคะ ตามมาด้วยเบอร์สิบเอ็ดค่ะโฮนผืนสีนี้สีน้ำเงินสวยนะคะเป็นไหมบ้านนะคะ ค่ะเป็นสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินเข้มสวยนะคะโฮนผืนนี้สวยมากนะคะโดดเด่นนะคะสดสวยค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะได้มาอย่างละผืนปรับลายกันไปค่ะเป็นโฮนบ้างเป็นลายสาเกตบ้างนะคะ คุณแม่บ้านกุลสตรีไทยทุกท่านนะคะที่ชอบผืนไหนก็มักผืนไหนก็ ทักเข้ามาหาคุณยายได้นะคะ ค่ะดูย้อนหลังก็ได้ค่ะฝากไปทางช่อง YouTube ของแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำค่ะ สดใสโดดเด่นแพรวๆนะคะสวยมากค่ะ จับผ้ามาฝั่งนี้ด้วยด้วย ตามมาด้วยเบอร์สิบสองค่ะตัวนี้เป็นปึกใหญ่เลยค่ะเบอร์สิบสอง ค่ะเบอร์สิบสองเป็นลายสาเกตนะคะ มันเป็นปึกค่ะ ลายสาเกตสีดำนะคะ เป็นผ้าสีตะกอค่ะเป็นงานขาวดำสาเกตค่ะเป็นเบอร์สิบสองนะคะ ค่ะ คุณแม่บ้านชอบแบบลายสาเกตนะคะงานขาวดำก็ทักเข้ามาหาคุณยายได้นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้า ค่ะสวยทุกผืนนะคะผ้าไหมมีแต่ผืนสวยๆนะคะเพราะว่าไหมนี้ ถึงจะเก่าก็มีค่านะคะสวยนะคะ เก่าก็สวยใหม่ก็สวยนะคะผ้าไหมเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นของที่ยั่งยืนนานได้ค่ะเป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานได้นะคะผ้าไหมนี่นะคะ คุณแม่บ้านรับไว้เยอะๆก็ยิ่งดีค่ะเพราะว่ามันเป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานเราได้นะคะ คุณแม่เดินทางไปอยู่ต่างจังหวัดคุณแม่เป็น พับใส่กระเป๋าให้ผืนหนึ่งเป็นผ้าไหมก็ดีใจนะคะมันเป็นมรดกตกทอดค่ะ สืบถึงลูกถึงหลานได้นะคะผ้าไหมไม่ รับผ้าไหมไม่ไม่ไม่จะได้ประโยชน์มากๆนะคะ มีผ้าไหมอยู่ในบ้านเยอะยิ่งดีค่ะเป็นเงินหมดนะคะ สดสวยมากค่ะสนใจผ้าไหมผืน สีขาวดำเป็นลายสาเกตก็ทักเข้ามาหาคุณยายได้นะคะ ค่ะ สวยทุกผืนนะคะ คุณยายขอผ่านนะคะถ้ามักผืนไหนชอบผืนไหนก็ทักเข้ามาหาคุณยายได้ค่ะเดี๋ยวคุณยายจะ ตอบลูกค้าทุกคำถามนะคะคุณแม่บ้าน จับผ้ามาค่ะแม่ ที่มองเห็นอยู่ในหุ่นลูกสาวของคุณยายใส่หุ่นสวยๆนี่นะคะ เป็นงานเป็นลาย เป็นห้าตะกอค่ะยกดอกพริกไทยนะคะ ขอศิลามณีค่ะล้อมรอบด้วยดอกบัวค่ะขอศิลามณีนะคะ เป็นสีธรรมชาตินะคะลูกสาวฉันใส่พื้นนี้เป็นชายคุยหน้านางค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ทักเข้ามาหาคุณยายได้นะคะราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะผืนนี้นะคะ แล้วก็ผืนนี้ก็เป็นชายคุยหน้านางเหมือนกันค่ะราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ค่ะเป็นลายพริกไทยค่ะห้าตะกอนะคะชายคุยหน้านางค่ะ ลูกสาวใส่นะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ก็ได้นะคะเป็นผ้าคลุมก็สวยนะคะ เดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ ติดกระเป๋าไปคลุมเวลาอากาศหนาวๆเย็นๆนะคะก็สวยนะคะถ้าพวกนี้ก็ ใช้ประโยชน์ได้หลายแบบนะคะนุ่งเป็นผ้าสิ้นก็สวยนะคะเป็นคลุมไหล่ก็เสริมสง่าราศีให้กับท่านมากนะคะ ผืนนี้ เป็นสีธรรมชาตินะคะคุณแม่บ้านค่ะ ทักเข้ามาหาคุณแม่บวรลักษณ์ได้นะคะสนใจผืนไหนค่ะ ค่ะขอบพระคุณท่านมากค่ะที่ติดตามคุณแม่บวรลักษณ์คุณยายลักษณ์ผ้าไหมหลุดจำนำมาตลอดนะคะ พี่น้องชาวไทยขอให้สุขภาพดีทุกท่านนะคะอย่าเจ็บอย่าจนค่ะมีแต่คำว่า รวยๆทุกท่านนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองท่านค่ะขอบคุณมากค่ะ